ท่านศาสนาจารย์ วิรัต ท่านศาสนาจารย์บุญสุข และคณะมัคคนายก คณะต่างๆคณะ ทุกคณะและพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน ผมจะ สู้ต่อไป จนอายุที่พระเจ้าให้ผม จะอยู่อีกกี่ปีก็แล้วแต่อยู่อีกกี่เดือนก็แล้วแต่แต่ผมจะ รับใช้พระเจ้า จะ เชื่อพระเจ้าและ อยู่ใน ขอบเขตของคริสเตียน ท้ายนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้กับ ท่านศาสนาจารย์ท่านอาจารย์ และพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านพร้อมด้วยเพื่อนที่มาจากหาดใหญ่มาจากต่างจังหวัด ขอให้พระเจ้าทรงอวยพระพรให้มีร่างกายที่แข็งแรง มีสติปัญญาที่ดี กิจการงานเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและพื้นแผ่นดิน มีคืนและวันมีแสงในความมืดมิด ระบายลมปราณและสร้างชีวิตขึ้นมา
คุณพ่อพิชิต เชษฐพยัคฆ์เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ท่านเป็นบุตรของอากงโง่ซกแชและอาม่าจุ๋ยกิม โดยเป็นบุตรชายคนสุดท้องจากพี่น้องทั้งหมด แปด คน คุณพ่อพิชิตเกิดและโตที่ประเทศไทย จังหวัดกาญจนบุรี ในครอบครัวคริสเตียนที่เข้มแข็ง อากงอาม่าเชื่อวางใจในพระเจ้าตั้งแต่อยู่ประเทศจีน ต่อมาเมื่อครอบครัวย้ายมาจังหวัดนครปฐม จึงได้มานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรจีนนครปฐม ซึ่งท่านได้เรียนรู้จากพระเจ้า เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์และบัพติศมาที่คริสตจักรจีนนครปฐม อากงได้จากไปอยู่กับพระเจ้าตั้งแต่คุณพ่อพิชิตอายุเพียง สิบสาม ปี เมื่อครอบครัวได้ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่กรุงเทพ คุณพ่อพิชิตได้เข้าเรียนที่โรงเรียนซือลิปจิงกวง ถนนไมตรีจิต ซึ่งเป็นโรงเรียนจีนของคริสตจักรไมตรีจิต ท่านได้นมัสการที่คริสตจักรไมตรีจิต ต่อมามีผู้เชิญชวนให้ท่านมานมัสการที่คริสตจักรแสงสว่าง เพราะเห็นว่าอยู่ไม่ไกลบ้าน ขณะนั้นคริสตจักรแสงสว่างเพิ่งเริ่มก่อตั้งไม่นานยังเป็นสถานประกาศและคริสเตียนบริการธนบุรีท่านได้พบกับศาสนาจารย์ซิมสันซิผู้ก่อตั้งคริสตจักรแสงสว่างซึ่งได้เชิญชวนคุณพ่อพิชิตให้มานมัสการประจำและมาร่วมงานรับใช้ ด้วยความประทับใจในความเชื่อและนิมิตของศาสนาจารย์ซิมสันคุณพ่อพิชิตจึงได้ตอบรับและมาร่วมนมัสการประจำตั้งแต่นั้นมา ท่านรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ที่คริสตจักรแสงสว่าง ได้แก่เหรัญญิกคริสตจักรประธานมัคคนายกหลายสมัย รวมทั้งมัคคนายกฝ่ายคริสเตียนบริการธนบุรีประธานคณะบุรุษและเป็นกรรมการก่อสร้างอาคารหกชั้นของคริสตจักรแสงสว่างร่วมกับศาสนาจารย์ซิมสันและผู้นำหลายท่าน จนคริสตจักรแสงสว่างได้มีอาคารสถานนมัสการสวยงามทุกวันนี้ คุณพ่อพิชิตได้สมรสกับคุณแม่ชวีวันเมื่อวันที่ห้าธันวาคมหนึ่งเก้าหกหนึ่งมีบุตรธิดาทั้งหมดสามคนคือ หนึ่ง นางกอบแก้วเชษฐพยัคฆ์มีบุตรสองคนคือ นางสาวพรฤดีและนางสาวธนพรอุดรชลทาน สอง นายเชษฐาเชษฐพยัคฆ์สมรสกับศาสนาจารย์สมใจเชษฐพยัคฆ์มีบุตรสองคนคือ นางสาวการุณพรและนายกรกวินเชษฐพยัคฆ์ สาม นางกอบการลีสมรสกับนายอภิธานลี มีบุตรสามคนคือ นายชะชา นางสาวชนิชา และเด็กชายณชาลี รวมมีหลานทั้งสิ้นเจ็ดคน คุณพ่อพิชิตเริ่มประกอบอาชีพเป็นพนักงานขายต่างจังหวัด และต่อมาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ท่านมีความขยัน ประหยัด อดทน มองโลกในแง่ดี และมีน้ำใจกับคนรอบข้างเสมอมา ท่านเลี้ยงดูลูกๆอย่างดี ให้อิสระอย่างมีขอบเขต ท่านปลูกเมล็ดแห่งความเชื่อให้กับลูกๆทั้งสาม โดยการพามาโบสถ์อย่างสม่ำเสมอ ท่านเป็นสามีที่ซื่อสัตย์กับภรรยามาตลอด และเป็นคุณพ่อที่ใจเย็น ใจดี มีความถ่อมสุภาพ เป็นที่ประทับใจของพี่น้องสมาชิกคริสตจักรในแบบอย่างชีวิตของท่าน ปกติคุณพ่อพิชิตเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรงมาตลอด ท่านไม่เคยเจ็บป่วยที่ต้องเข้าแอดมิดโรงพยาบาลเลย จนในวัย เก้าสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ท่านเกิดอาการเส้นเลือดสมองตีบ ร่างกายอ่อนแรงซีกขวา เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช และต่อมาเข้ารับการดูแลพักฟื้นต่อที่ศูนย์เพชรเกษมเฮลท์แคร์ ลูกๆหลานๆ ได้ผลัดกันเข้าไปเยี่ยมท่านทุกๆวัน จนบ่ายวันเสาร์ที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา ท่านมีอาการไข้หายใจเหนื่อยมากขึ้น จึงส่งตัวมาที่โรงพยาบาลศิริราช พระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตารับท่านไปอยู่กับพระองค์ เมื่อเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ห้า นาฬิกา รวมสิริอายุ เก้าสิบสี่ ปี นับแต่นี้ ท่านได้กลับบ้านนิรันดร์อย่างสงบ และมีสันติสุขในพระเจ้าตลอดไป
ข้าจะโบยบินไปสู่ฟ้า
จับยีแก จับยีแก ยงสิวาติยงเยา ลำวงมาพงเล้าไก่ ลำที่ได้ไก่หายทุกที หนึ่งไอ้ต้อง สองไอ้แจ้ สามเลิกลำกันสักที กำลังใจเป็นดั่งยารักษาจิต ชุบชีวิตฟื้นชื่นอย่างสุขสันต์ จงมามอบกำลังใจให้แก่กัน ทุกคืนวันเราทุกคนก้าวมั่นคง